อุ๊ยขอโทษนะ ขอโทษเราขอแทรกไปหน่อยได้ไหมขอไปนะ ขอบคุณ เธออยู่นั่นเอลซ่าไม่สิพระราชินีน้องเองเพคะ น้องขอแนะนำเจ้าชายฮานส์แห่งเกาะทะเลใต้
องค์ราชินี
เราอยากขอ
<laughs> เราอยากขอพระอนุญาต
<laughs> ให้แต่งงานกัน
<laughs> ให้แต่งงานกัน
แต่งงานเหรอ
ใช่
ขอโทษนะพี่ไม่เข้าใจ
คือเรายังไม่ได้คิดรายละเอียดทุกขั้นตอนคงจะใช้เวลาสัก 2-3 วันคิดเรื่องพิธีแน่นอนเราจะมีซุปของปิ้งย่างไอศครีมแล้วก็ <gasps> เดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ที่นี่เหรอ
แน่นอนที่สุดเลย
อันนา
โอ้เราจะชวนพี่ชายทั้ง12ของท่านมาอยู่ที่นี่ด้วยกันแน่นอนเรามีห้องเพียงพอแล้วเราก็จะ
เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ จะไม่มีพี่ชายของใครมาอยู่ที่นี่จะไม่มีใครแต่งงาน
เดี๋ยวอะไรนะ
พี่ขอคุยกับเธอตามลำพัง ได้ไหม
ไม่พี่มีเรื่องอะไรจะพูดต่อหน้าเราสองคนเลย
ได้ เธอแต่งงานกับคนที่เพิ่งพบกันไม่ได้
ได้สิถ้ามันเป็นรักแท้
อันนาเธอรู้จักรักแท้จริงๆเหรอ
รู้มากกว่าพี่พี่รู้จักเพียงแค่ปิดกั้นตัวเองไง
เธอขออนุญาตจากพี่แต่พี่ไม่อนุญาตเอาล่ะ ฉันขอตัวก่อน
องค์ราชินีหม่อมฉันขอพูดให้พระองค์
ไม่ต้องพูดฉันคิดว่าท่านไปได้แล้ว งานเลี้ยงเลิกแค่นี้ปิดประตูวัง
อะไรนะเอลซ่าไม่เดี๋ยวสิ
เอาถุงมือฉันมา
เอลซ่าได้โปรดได้โปรดฉันอยู่อย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว
งั้นก็ไปซะ
ฉันทำอะไรผิดนะอยากรู้
พอสักทีอันนา
ไม่ทำไมล่ะทำไมพี่ปิดกั้นฉันทำไมพี่ปิดกั้นคนทั้งโลกพี่กลัวอะไรนักหนาเหรอ
พี่บอกว่าพอไง
มนต์คาถา ฉันนึกอยู่แล้วว่ามันต้องมีเรื่องลับลมคมใน
เอลซ่า